จำไว้เลยเวอร์ชัน 0.982 นะฮะก็เดี๋ยวจะอัปเดตเร็วๆนี้เลยนะครับต่อไปเลยนะฮะ 0.982 จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ข้อที่1นะฮะก็คือว่าคนจากพี่น้องสปป.ลาวนะฮะที่ฟังอยู่เนี่ย ผมจะใช้คำว่าเป็นเวอร์ชันทดสอบแล้วกันเนอะ ทดสอบเพื่อให้พี่น้องสปป.ลาวเนี่ยใช้เบอร์โทรศัพท์และดูว่าสมัครได้ไหมนะฮะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ผมทดสอบเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายเพราะว่าผมไม่มีเบอร์ที่สปป.ลาว แล้วก็จริงๆต้องทดสอบกับคนที่อยู่ที่สปป.ลาวด้วยนะครับก็เลยคิดว่าวิธีที่ง่ายที่สุดนะฮะก็คือเพื่อให้ได้ชัดเจนเนี่ย ผมจะอัพเวอร์ชัน 0.982 นะฮะในเวอร์ชันนั้นเนี่ย จะได้ จะลองให้พี่น้องสปป.ลาวลองสมัครกันดูนะฮะถ้าเกิดไม่ได้หรือมันมีปัญหาเนี่ยผมก็จะอัพสวนขึ้นไปเวอร์ชัน 0.983 ไปเลย นะครับ
จะดีแค่ไหน ถ้าคุณสามารถสร้างรายได้ง่ายๆ จากรอบตัวคุณกับยุคใหม่ของการสร้างรายได้ จากการใช้จ่ายของคุณ ไม่ว่าจะช้อปปิ้ง จองโรงแรม ร้านอาหาร ตั๋วเครื่องบิน จ่ายค่าน้ำ ค่าไฟ หรือแม้แต่ค่าโทรศัพท์ ทั้งหมดนี้ที่จ่ายไป จะกลับกลายมาเป็นรายได้ของคุณทันที กับสตาร์ทอัพแพลตฟอร์มช้อปปิ้งออนไลน์ ด้วยแอป Shop GENIX แอปแรกและแอปเดียวในประเทศไทย ธุรกิจแนวใหม่เพิ่งเปิดตัวมาเป็นแอปพลิเคชันตัวกลางที่รวมทุกการใช้จ่ายของคุณมาไว้ในที่เดียว สมัครง่ายเพียงกรอกข้อมูลยืนยัน OTP และดาวน์โหลดแอป เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานระบบและสร้างรายได้ง่ายๆ กับมิติใหม่ของการสร้างรายได้ไร้ขีดจำกัดด้วย Shop GENIX สนใจรีบสมัครมาเป็นต้นสายธุรกิจกับเราได้เลย สมัครฟรี